นี่อืมอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นไข่ปูชีสนะคะ นี่เป็นสาหร่ายทะเล
โอ้อันนี้คำโตมากอันนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือ ซูชิบอล
ชีสบอลนะฮะ
สองคำปะ
อืม
มันไม่ใช่สองคำ
โอ้คำใหญ่มากเลย
ไม่สองคำ
ตัวนี้คืออะไรครับ
อันนี้ไข่หวานนะ
อ๋อไข่หวาน
ไข่หวานนะคะ
ไข่อะไรครับ
ไข่ไข่ธรรมดานี่แหละนี่เป็นข้าวไข่นะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเอาไป
ข้าวไข่
เอานี่ไป สองคำ
อืมโอ้อันนี้ นี่กุ้งนะครับ
กุ้งค่ะ
หยิบไปช้าเลยครับ
หิวอ่ะ อันนี้ก็คือกุ้ง
หยิบช้าๆจักหน่อยอันนี้กุ้ง
กุ้งเหมือนกัน
กุ้งนี่ใส่ไข่ครับใส่ไข่ปลาอะไรครับ
กุ้งเหมือนกัน
อืม อืมเน้นๆเลยฮะ
ได้เดี๋ยวอันนู้นอีกจานหนึ่งเราจะเอาเป็นแซลมอน อันนี้มันสิบแถมหนึ่ง สิบสิบแถมหนึ่ง ใช่ปะ
พี่ครับอันนี้สิบแถมหนึ่ง ใช่ครับสิบแถมหนึ่งครับ หยิบสิบได้เลยครับ
ก็ตามแบบนี้ไป นี่ไงสิบ
อืม
อันนี้หอยเชลล์
คืออะไรครับ
อันนี้เป็นปลาแซลมอนนะ ปลาแซลมอนนะ
ปลาแซลมอนนะฮะ อือหือเน้นๆเลยครับ
คำใหญ่มาก
โอ
ไม่รู้ว่าจะกินหมดไหมคำใหญ่
้ อือหือหือเป็นไงครับเป็นไงเป็นไงแต่วาซาบิด้วยจี๊ดเลยครับอือหือ จี๊ดจี๊ด จี๊ดมาก อือหือจี๊ด ลองลองอันไหนต่อครับลูกบอลลูกบอลไหม จี๊ดจี๊ดจี๊ด เดี๋ยวนะฮะอันนี้ปลาอะไรนะฮะ
อันนี้เป็นปลาญี่ปุ่นนะ แต่อันนี้คือ คือจะกินหอยเชลล์นะ
อืมหอยเชลล์ครับมันน่าโดนมาก
แต่ว่า คำเนี้ย จะแบ่งมาให้พี่เบลด้วย
อืมอือหือ
เพราะว่า เราจะกินแต่หอย
อ๋อให้พี่กินแต่ข้าว
ใช่ ให้พี่เบลกินข้าว
โอเคครับ ให้ก็คาร์โบไฮเดรตใช่ไหม
อืม
อือหือเฟี้ยว
ทำแปลงค่ะพี่เบลต้องเล่นกล้าม
อืม อือหือหอยเชลล์ครับอือหือมามเข้าไปให้อือหือฟิน โคตรฟินอ่ะ อือหือ ไปต่อนะฮะอันนี้
แล้วมันก็ ขิงดองนะคะ
ขิงดองฮะ หืม
สุดยอดมาก วันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ
ซูชินะฮะ
ร้านซูชินะ
อืมมีแต่
อันนี้เป็นเครื่องเคียงทั้งหมด นี่นะคะเมนูอาหารแต่ละอย่าง เขาคิดเป็นคำนะ ก็ไม่แพงเท่าไหร่ราคาจับต้องได้นะคะ หมดนี้ไม่ถึงห้าร้อยเนาะ แล้วเรามาดูกันว่าใครจะเป็นคนรีวิววันนี้ พบกับ พับกบเทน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 
กับเบลเลสซิ่งนะครับผม วันนี้จะมารีวิว
อ่า
ซูชินะครับผม มีแต่น่าน่ากินน่ากินมากเลยนะครับ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอันไหนก่อนดีนะครับมันน่ากินมากเลยครับผมจะเอาอันนี้ก่อนดีกว่า อ่าซูชิบอล เป็นไข่กุ้ง
หนึ่งคำใช่ไหม
กับข้าวญี่ปุ่น
โอเค
โห หมดหรือเปล่าเนี่ย
ชุบวาซาบิด้วยนะ
น้อง
หนึ่งคำจะหมดแล้วพี่เบลจะกินหมดปะ
โอ้โห ดูนะครับเน้นๆเลยโฟกัสได้ปะ โอ้
ไปค่ะ
ดูนะครับผมมันจะกินหมดเปล่าแต่ว่าผมว่าไม่น่าจะหมด อืม
คำมันใหญ่มากนะ
อร่อยมากจริง อืม เน้นเลย
ยอดอะ
อืม
เป็นไงบ้างคะ
อืม ข้าวเด็ดแบบนุ่มอร่อย ครับ
อาทูน่าสีแดง
โอเคครับทูน่า
โปรตีนล้วนๆ
มีโปรตีนนะครับ
พี่เบลจะไม่ชอบวาซาบินะ
มันจี๊ดขึ้นสมองไม่ค่อยไม่ค่อยชอบอะไรกินได้ไหมกินได้แต่มันชอบ
ไม่ชอบวาซาบิ ใช้โชยุแทนนะคะ
นี่ครับ อือหือ
ไปค่ะ
เน้นเลยนะครับอืม
ไปแล้ว
อือหือ
ไปแล้ว
อืม ปลาหวานมากอืมหยวกข้าวนุ่มๆอืม โคตรเฟี้ยวอ่ะพี่น้อง
ไป กินต่อยังกินได้ยัง คนถ่ายหิวแล้วนะ
ขอนี่คำหนึ่งนะครับผม
เอาไหนเอาไหนอ่านะคะปลาแซลมอนแต่ว่าราดด้วยซอสญี่ปุ่นแล้วก็
อันนี้
burn ด้วยไฟนะคะซึ่งจะมีเอ่อคนที่ทำเขาทำอยู่เขาเข้าไปไหนไม่รู้นี่ burn ด้วยไฟนะใช้ไฟ burn
อืมดูครับ อื มเน้นเลยนะครับ
จัดไปค่ะเต็มๆคำ
อืม
จัดไป
เดี๋ยวขอลองลองจิ้มซอสสีนิดนึงนะนิดนิดเดียวพอ
วาซาบินิดหนึ่งอ่ะ
มันจะจี๊ดมันจะจี๊ด
จัดไป
อืม
ลุย
อืม ดีอ่ะ
ดีนักแล
อืมอร่อย เบิร์นไฟอร่อยมากอืม
โอเคไปต่อ พอยังหิว
นี่นี่มีมีอันหนึ่งเมื่อกี้ครบครบครบตามราคาเขาเขาจะแถมไก่ให้ด้วย
นี่ตัวนี้
นี่ครับ นี่ น่ากินมาก
อ่ะฮะเขาจะมีผักสลัดให้เราด้วยนะ
อืมไก่ไก่กรอบนะครับผม
ไหนดูสิ
จิ้มลองจิ้มจิ้มนะ
ไปไวมากอะ
ดูดิอืม
โอเค
อืม ไก่กรอบดี นุ่ม อร่อย นะครับ Let's go.